ไป su สามสิบให้ลูกค้านะครับ ของคุณ
ทิวากรนะคะ จังหวัดขอนแก่นค่ะ อันนี้ลูกค้าเพิ่มมอเตอร์นะคะ
เพิ่มเป็นมอเตอร์เลคอนสามพันครับ แรงอึดกว่าเดิม
อันนี้ช่างหนึ่งก็จะ first ก่อนนำส่งนะคะ อันนี้ลูกค้าสั่งมาจากทางเพจนะคะ เพจร้านหนึ่งอาซีค่ะ อันนี้ช่างก็จะ first ให้นิ่งก่อนนะคะ
ครับนิ่งนะครับปล่อยมือได้สบาย
อันนี้นิ่งแล้วนะคะ ช่างก็จะหวดได้เลยค่ะ นี่ฝูงนกกระเจิดกระเจิงกระจายไปเลยนะคะ
ครับลง
อันนี้ first นิ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมจัดส่ง
โอเคครับ
ร้านหนึ่งอาซีนะคะ